แกงหน่อไม้ฝีมือคุณพ่อของบานาน่านะคะทุกคนใส่เครื่องแบบจัดเต็มมากนะคะ ดู แกงหน่อไม้ วันนี้บานาน่ามานั่งกินแกงหน่อไม้ที่หน้าบ้านนะคะ มา แซ่บ ข้าวเหนียว จ้ำหน่อย แล้วก็วันนี้บานาน่าจะมาแจ้งข่าว อย่างเป็นทางการนะคะว่า บานาน่าจะกลับตุรกีวันที่ 19 มิถุนายนนี้นะคะ ก็คือวันพฤหัสนี้นะคะทุกคน กลับตุรกีนะคะ ว่าขึ้นเครื่องตอน 5 ทุ่ม ที่สุวรรณภูมิ แล้วก็ถึงตุรกีตอนตี 5ของวันศุกร์ที่ 20 นะคะทุกคน บานาน่าจะกลับตุรกีแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปเยอะเพราะว่า ไปถอนฟันคุดมา ด้านนี้นะคะ ด้านขวาเนี่ยก็คือซี่ในสุดแล้วก็ข้างบนด้วย ไปถอนฟันคุดมานะคะ อุ๊ยฉันทาแป้ง ไปถอนมาได้ 3 วันแล้วนะคะ ก็เลย เจ็บฟันอยู่ตอนนี้ ก็ใกล้จะหายแล้วแหละ ก็ไม่ค่อยปวดเท่าไหร่แล้วล่ะ ก็เคี้ยวๆทางนี้เอาเคี้ยวด้านนี้เอานะคะ นั่นแหละมันน่าจะกลับตุรกีแล้วนะคะทุกคน19นี้นะคะ ก็เลยมากินแกงหน่อไม้โชว์นะคะเพราะว่าช่วงนี้อาจจะไม่ได้พากย์เสียง พอบานาน่ากลับถึงตุรกีอ่ะ มันจะเป็นวันศุกร์ที่ 20 อาลิฟก็จะมารอรับที่สนามบิน ตอนตี 5ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ไปจ่ายตลาดเลยไหมนะคะเพราะว่า ตลาดที่บ้านกล้วยน่ะมันมีทุกวันศุกร์ไง ก็ตั้งแต่กลับมาไทยนี่ก็คือมี FC สาวๆเรียกร้องคิดถึงหนุ่มๆพ่อค้าตุรกีกันมากมายเลยนะคะ ก็เลยไม่แน่ใจว่ากล้วยจะถึงตุรกีวันศุกร์ กว่าจะกลับบ้านเนาะ ถึงตี 5กว่าจะกลับมาถึงเดินทางประมาณ3 ชั่วโมง ก็ทันแหละแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเหนื่อยไหม เหนื่อยพอที่จะไปจ่ายตลาดหรือเปล่านะคะก็รู้อยู่ว่าทุกคนคิดถึงพ่อค้านะคะ <laughs> เรียกร้องมาซะเหลือเกิน <laughs> ไม่ว่าฉันจะลงคลิปไหนนี่ก็บอกคิดถึงพ่อค้าไม่จะกลับคิดถึงว่า ค่ะจะกลับแล้วค่ะจะกลับแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าถึงตุรกีวันศุกร์เนี่ยก็ไม่รู้ว่า จะมีแรงไปจ่ายตลาดหรือเปล่านะคะ แล้วมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือว่า อาริฟบอกเลย ว่า เมื่อ บานาน่ากลับถึงตุรกีเรียบร้อย บานาน่าจะไม่มีทางได้ไปจ่ายตลาดคนเดียวอีกต่อไป เพราะว่าอาริฟเขาจะไปด้วยทุกครั้งนับจากนี้เป็นต้นไป โอ้ my god เสียใจ <laughs> เสียใจมาก ฉันจะไม่ได้เตาะพ่อค้าอีกแล้วเหรอเนี่ย <sighs> เป็นเพราะว่าพวกเธอนั่นแหละ เป็นเพราะว่าพวกเธอน่ะชอบไปเม้นว่าพ่อค้าหล่ออย่างนั้นหล่ออย่างนี้เห็นไหมล่ะ อาริฟก็เลยหึงเลยเห็นไหม เฮ้ย ก็ตามสภาพนั่นแหละ ต่อไปก็ดูไปแล้วกัน ไปจ่ายตลาดไม่ได้ไปคนเดียวแล้วนะ ไม่เป็นไร ถึงบานาน่าอาจจะไม่ได้ตอพ่อค้าเหมือนเดิม แต่พวกเธอแค่ได้เห็นหน้าพ่อค้าเธอก็ดีใจใช่ไหม แต่ที่สำคัญ ฉันก็ต้องไปจ่ายตลาดทุกอาทิตย์อยู่แล้ว ไปซื้อผัก ซื้อผลไม้ แล้วก็มีคอมเมนต์ช่วงนี้ ถามอีกละ ทำไมตุรกี ถึงมีแต่พ่อค้าไม่มีแม่ค้าเลย จะบอกว่าแม่ค้าก็มีค่ะทุกคนแม่ค้ามีน้อย พ่อค้าจะมีเยอะกว่า ขนาด แม่ค้ามีน้อยแล้วบานาน่าก็ไม่ชอบซื้อของกับแม่ค้าด้วยชอบซื้อแต่กับพ่อค้าเข้าใจไหม พ่อค้าคุยง่าย <laughs> นั่นแหละแม่ค้าเขาก็มีน้อยอยู่แล้วไง ที่ว่าเหตุผลทำไมใช่ไหมก็เพราะว่า ในตลาดตุรกีอ่ะ คือ ในประเทศตุรกีอ่ะงานขายของในตลาดมันเป็นงานที่หนักมาก ส่วนใหญ่พ่อค้าจะเป็นคนทำเพราะมันต้องยกของโน่นนี่นั่นคือ เขาเรียกอะไรอะ mindset นะ mindset ของคนตุรกีนะเขาคิดว่า งานพวกค้าขายงานพวกตลาดอย่างเงี้ยมันเป็นงานหนักผู้หญิงไม่ควรทำ แต่ผู้หญิงก็ทำได้นะก็มีแม่ค้า แล้วก็เขาก็ไม่ได้ว่าห้ามผู้หญิงทำงานนะผู้หญิงอะทำงานได้หมดเลย ทำงานได้ทุกอย่างเลยแต่เขาแบบแค่ไม่ชอบทำเฉยๆนั่นแหละผู้หญิงก็ไปส่วนใหญ่ก็ทำงานที่แบบไม่ได้หนักมากอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ผู้หญิงเขาก็ทำงานได้หมดเลยนะทหารตำรวจผู้หญิงก็ทำได้นะ นั่นแหละแต่แค่พวกตลาดอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นงานหนักไงก็เลยมีแต่ผู้ชายทำแค่นั้นแหละ แล้วก็ถามว่า แล้วมีคนถามว่าทำไม พ่อค้าตุรกีหน้าตาดีจัง หน้าตาหล่อมากเขาคัดหน้าตาเหรอ ส่วนใหญ่คนตุรกีเขาหน้าตาดีอยู่แล้วทุกคน นั่นแหละ ส่วนใหญ่เลยนะหน้าตาดีอยู่แล้วเขาไม่ต้องคัดหรอก <laughs> แล้วช่วงนี้ <laughs> นั่นแหละ ส่วนมากเห็นหนุ่มๆพ่อค้าก็ ร้านไหนหล่อบานาน่าก็ไปซื้อร้านนั้นอะช่วงเนี้ย <laughs> โอ้แต่ว่า3 เดือนมาแล้วเนาะ ไม่รู้ว่าพ่อค้าเขาจะเปลี่ยนพนักงานหรือเปล่ายิ่งร้านผักใบเขียวไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนหรือเปล่าเพราะว่าช่วงหลังๆมานี้เขาเปลี่ยนพนักงานบ่อยนะ แล้วก็พวกร้านขายปลาอย่างเงี้ยเขาก็เปลี่ยนพนักงานเรื่อยๆถ้ากลับไปไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนพนักงานเยอะหรือเปล่านะแต่ว่าร้านขายไข่ไม่น่าจะเปลี่ยน แต่ก็น่าจะเดิมๆอยู่แหละแต่ว่า บานาน่าคิดว่า3 เดือนมาแล้วเขาน่าจะเปลี่ยน น่าจะมีพนักงานใหม่มาเปลี่ยนอยู่ รอดูกันนะคะทุกคน <laughs> บานาน่าจะกลับตุรกีแล้วนะคะวันที่19นี้ค่ะ วันที่20นะคะ วันศุกร์ไม่รู้ว่าบานาน่าจะไปจ่ายตลาดหรือเปล่าเนาะ ไม่แน่ใจนะคะไม่งั้นก็อาจจะไป อีกอาทิตย์หน้าอะไรเงี้ยเพราะว่าบานาน่าอาจจะต้องเหนื่อยค่ะ3 เดือนเจอกันกับสามีครั้งหนึ่งนะคะอาจจะต้องเหนื่อยหน่อย <laughs> รู้ว่าจะมีแรงไปจ่ายตลาดหรือเปล่านะคะ <laughs> ก็นั่นแหละค่ะมาแจ้งข่าวนะคะเพราะว่า เดี๋ยวมีคนเข้าใจผิดว่าบานาน่า ไม่กลับตุรกีแล้วเลิกกับอาริฟแล้วนะคะไม่อะค่ะ ยังไม่เลิกนะคะทุกคน ยังรักกันดีเหมือนเดิม อาริฟใจจะขาดแล้วนะคะ ใจจะขาดแล้วบานาน่าก็เลยต้องรีบกลับตุรกีนะคะทุกคน ไม่มีแรงใช้ชีวิตแล้วนะคะอาริฟตอนนี้ <laughs> น่าสงสารมาก น่าสงสาร พี่กล้วยเลยต้องรีบกลับนะคะ แกงหน่อไม้แซ่บมาก ไปแล้วค่ะอัปเดตแค่นี้